สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบมาพอมาเจอมาเจอกับบาวโซนอีกคือเก่าพี่น้องหลังจากที่บ่ได้พบบ่ได้พ้อกันมาหลายมื้อครับผมก็บ่มีเวลาว่างถ่ายคลิปเลยพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบาวโซนคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็สิได้เมนูแซ่บๆครับผมมาสู่พี่สู่น้องกินครับผมมื้อนี้ครับผมอันตำซั่วครับผม ตำซั่วกุ้งสุกครับผมมื้อนี้แซ่บคือเก่าครับผม มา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 แซ่บๆนำบ่าวโซนครับผมมื้อนี้ก่อนสิกินก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม บ่าวโซนก็ขอขอบคุณครับผมอันแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโซนครับผมอันข้างนอกฝนก็ตกครับผมไอ้กะสีได้ยินเสียงฝนอยู่หรอกครับผมฝนตกครับผมมื้อนี้มามามาแซ่บๆนำบ่าวโซนครับผมผักแกล้มกับบ่หลายดอกครับผมก็มีคอร์ดครับผม สลัดคอร์ดครับผมแล้วก็ถั่วครับผม แล้วก็ถั่วพูกับบักเขือ เล็กน้อยครับผม มามามาครับผมมาแซ่บๆนำบ่าวโซนมื้อนี้ครับผม บ่ว่าหลายยายห่างครับผมมื้อนี้จวดเลยครับผม จวดน้ำมังกรพี่น้อง นัวหรือบ่นัวครับผม อืม สุดยอดครับพี่น้อง นัวคักนัวคัก น้ำนัวพี่น้อง แซ่บหลายครับผม ตำร้ายเลยครับผมบ่ฮู้ว่าสิกินเบิดหรือบ่เบิดดอกพี่น้อง มามามาแซ่บๆนำบ่าวโซนครับผม ตำเพราะว่าหิวครับผมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิกินเบิดหรือบ่ดอก หิวก็เลยตำหลายครับผม อืม ครับครับพี่น้อง ใส่มือพี่น้องใส่มือ ทั้งมือทั้งช้อนแหละครับผมมื้อนี้ มามาแซ่บๆลงไปครับผม นัวพี่น้องนัว คำใหญ่คำโตครับผม ตัวผู้กับเขาท่าฮักพี่น้อง มันไม่เลือกเลยพี่น้องตัวผู้แซ่บครับผม คำใหญ่คำโตกุ้งสองตัวเลยพี่น้อง เดียวคือเก่า แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม แซ่บนัวแซ่บนัวครับผม แซ่บนัวคือเก่าครับผม <laughs> คำใหญ่คำโตพี่น้อง ผักคอดครับผม อืม นัวครับนัวครับผม แซ่บนัวแซ่บนัวพี่น้อง สุดยอดครับผม อืมแซ่บนัวคือเก่าครับผมมื้อนี้ ตำซั่วครับผม ตำซั่วกุ้งสุกพี่น้อง ข้างนอกก็ฝาห้องครับผม แซ่บหลาย สุดยอดครับผม แซ่บนัวคือเก่า กินบรรยากาศฝนตกฟ้าฮ้อง ตอนเบิดพี่น้องเหลือแต่น้ำ เหลือแต่น้ำตรงเลงครับผม แซ่บหลายนัวหลายครับผม อู้คักหลายพี่น้อง เหลือแต่น้ำตรงเลงครับผม เกี่ยงตับเหลือแต่น้ำตรงเลง แซ่บหลายครับผม ครับผมมื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องเฮียโช่น Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไปครับผม มื้อนี้บ่าวโช่นก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ